哦，过来这的捡捡这哪天？都好呢。哦，落的丢哪了？哦，捡捡的。啊，什么？我、嗯、哭了 <usability>。老不孬了，捡老捡的。看看。哈哈哈。 lăng, canh ải, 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 ủa Nhá kia. nó đi đâu nó ấy. Nó tia Mồm mồm nhịn tí nó còn. Nó Menu, oh. menu -no na, Men -na. Uh. đồ Mẹo <laughs> xuống, xuống. Chỉ vô เออปลาขัาางกูเอ,อ่หอมเป็นบุญเออกาทาะเลเออต้น,ต,นติดต้นรเจืดปลาตัเอออืออร่อยมากเออ

มอนนั่งในห้องนอนเป๊กตีฮะเป๊ะจากกันเราโกนอนเฮ้บดุลูนี่นะจ่อจีนอน่หมเ้าไปจ่อ่หเออจะนอนจะจีน่าอนห้าจะเป็นนอออเป๊กบตีอันลัเรียเป๊ะตัวอยู่นู่นเท่ตัวเรียเท่าจีอยู่นูเจีชี้หน้าจี๋ยลนหน้ารนอหมอน่ะนอมอนัวท่ละกาตัดตาละ

ก็หงุดองิดแต่มาเสียดหน้านอนเดี๋ยแต่ผมจะต้องเหนหน้าหลอคนโตตัวนนอดเตียวคอยจะเจียน้อยหนึ่งสองสามีกสิบสอง